อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับ อาร์ สามสิบสอง นะครับผม อ่ะ ดูกัน หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Top Up Gamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสอง ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Top Up Gamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Top Up Gamer ไว้นะครับ เติมถูกก็เติมเองใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมนะครับ สามารถทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะครับ เช็ค rate ทุกครั้งก่อนเติมด้วยนะ โอเค เพราะเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่ อาร์ สามสิบสอง นะครับ เอ่อ ช่วงนี้รู้สึกแบบเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขอโทษด้วย จอยแบบไม่ชินมือจริง ต้องน่าต้องใช้เวลาสักพัก อ่ะ อย่างแรกคือมาดู อาร์ สามสิบสอง กันก่อนครับ อาร์ สามสิบสอง เขาบอกว่าปรับเป็นการปรับใหม่นะครับ ก็มาดูกันแล้วกัน อัตราการความเร็วก็ยังแบบต่ำเตี้ยเลียดินเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แต่ก็ยังเน้นการ control แล้วก็การมุมแคบนะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าดูจากจริงๆ ก็คล้ายๆกับ Emira นะ แต่ว่าอันนี้มุมกว้างนี่อาจจะดูเศร้าส้อยกว่านิดนึงนะฮะ เป็นรถแบบรถเลี้ยวจ๋าๆเลยนะฮะ รถแบบเลี้ยวจ๋าๆเลยนะ ว่าเป็นรถสี่ล้อนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้จะใช้เป็น สองสามสอง สองสามสอง เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ สนามแรกมาดูกันก่อน มาเล่นเนี่ย test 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 ระบบนะครับ มา ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้รู้สึกแบบวิ่งได้ไม่ดีจริงนะ อย่าง <laughs> test ใดคลิปที่แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าบางจังหวะวิ่งไม่ดี อาร์ สามสิบสอง เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดสำหรับผมนะ มันยังเป็นจุด safe zone มากกว่า เอ่อ คือถ้าถามผมมันวิ่งดีเท่า Emira ไหม จากการที่จับจับดูผมรู้สึกว่าถ้าผมวิ่ง Emira ได้ ได้ไวกว่า ได้ไวกว่า อาร์ สามสิบสอง ครับ แต่ อาร์ สามสิบสอง ผมขับง่ายกว่าในความรู้สึกผมนะ อืม ความรู้สึกผม อาร์ สามสิบสอง ขับง่ายกว่านะ อันนี้ไม่รู้ว่าความเห็นจะเป็นตรงกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสำหรับผม อาร์ สามสิบสอง เป็นรถที่แบบขับง่ายอะครับ แล้วมัน มัน มันจัดหน้าง่าย มันไม่ได้แบบ Emira คือผมจัด จัดหน้ามันยากมาก อาจจะเป็นอย่างที่ผมบอก ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะจอยเป็นเพราะอะไร ใครเล่นทัชเล่นจอยเล่นคีย์บอร์ดก็ช่วยมาบอกหน่อยแล้วกัน มีปัญหาไหม คือผมมันมีปัญหากับการจัดหน้ารถตั้งแต่ Ford จี ที ละ มันถลายฮะ อืม มันคุมไม่ค่อยอยู่ ผมก็เลยชอบเล่นรถแบบอย่างแบบ standard อย่างนี้มากกว่า ที่แบบว่ามันไม่มีอะไรมาก อันนี้ drift แดงเยอะไปนะฮะ แต่เสียงเครื่องก็ยังแบบว่าคลาสสิกอะ ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจอะ จริงๆผมก็ไม่ใช่แฟน Skyline อะไรขนาดนั้นนะ ผมต้องบอก ต้อง ต้องบอกตรงนี้เลยว่า ไม่ได้เป็นแฟน Skyline ขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่เราเล่นรถเกี่ยวกับซีรีส์มันมาพอสมควรอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะมีความผูกพันระดับหนึ่ง เลี้ยวก็คือเลี้ยวเลี้ยวไปตามมือจริงๆนะบางคนบอกว่ามันในนี่เยอะเกินไปสำหรับผมผมว่ามัน มันเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวยากอะไรขนาดนั้นมันยังเป็นรถที่แบบ เล่นง่ายๆครับแต่ว่าปัญหาคือมันไม่ได้มันไม่ได้เร็วมากแค่นี้ มันไม่ได้แบบรู้สึกถึงความแบบว่าเฮ้ย มันเร็วนะเว้ยจับเป็นตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันเป็นความรู้สึกแบบมันขับเป็นรถขับสบายๆอะ เรียกว่า feel ไหนวะเหมือนรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไหม คือแบบแม่งแบบขับแบบ ขับแบบขับเรื่อยๆอ่ะไม่อย่างที่ผมบอกมัน feel ก็เริ่มคล้ายๆของญี่ปุ่นนะ คือแบบเป็นความรู้สึกแบบว่าเออก็ขี่ขี่แบบไปเรื่อยๆมั่นใจว่าจบได้แต่ปัญหาก็คือแบบว่า อาจจะไม่ได้หวือหวามากอะไรเงี้ยตอนผมเล่นญี่ปุ่นผมให้นิยามประมาณนี้จริงๆนะ สำหรับ อาร์ สามสอง อ่ะ คือผมพยายามจะช่วงนี้พยายามแบบจะพยายามแบบไม่ให้ดิฟแดงเยอะอะไรเงี้ย ตอนผมไปลงแรงผมก็เล่นได้โอเคอยู่นะผมก็ค่อนข้างจะพอใจกับฝีมือตอนลงแรงอยู่ แต่ว่าเวลาผมมา test รถสองเนี่ยวันสองวันมันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเล่นได้ไม่ดีเลยตอน test รถไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่า ความเคยชินมั้ง มันเป็นแบบว่า feel ที่แบบว่าเราชินกับรถบางคันไปแล้วเราเราเล่นถนัดไปแล้วอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยช้าเลยครับ ผมลำบากใจกับการเลือกสองคันนี้มากเลยนะ ทำไมไม่เอาเนียโบมาให้ผมวะ ถ้าไอ้คันนั้นนี่คือผมจะเลือกง่ายผมชอบทรงมัน แต่อีกสองคันที่อยากได้ก็อยากจะได้อย่างไรครับเลือกมาคันหนึ่งรอเอมิล่ากับ อาร์ สามสอง แล้วเดี๋ยวก็อีกคันหนึ่งน่าจะไปรอเดียโบเลย ถ้ามันไม่มาพร้อมกับอะไรใหญ่ๆนะ ก็คาดหวังว่าหวังว่า คงไม่มากับรถใหม่ๆ ดิฟถือว่าโอเคนะครับ ดิฟง่ายอยู่ นี่ก็ประมาณเดิม ผมวิ่งได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไหมคะแนนน้อยเนาะ รู้สึกเลยครับว่าช่วงนี้แบบว่าวิ่งวิ่งไม่ดีจริงๆวิ่งไม่ดีจริงๆแบบ ไม่ได้จะบอกว่าวิ่งไม่ดีก็ไม่เอาด่านนี้นะสงสารตัวเองนะครับขอด่านนี้แล้วกันนะ เนี่ยคนที่จับแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างสำหรับ อาร์ สามสอง ผมรู้สึกเหมือนกับว่า มันดีกว่าเดิมไอความรู้สึกอะความรู้สึกที่แบบเราเราสัมผัสได้ว่ามันดีกว่าเดิมครับแต่ว่า มันมันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าต้องบอกว่ามันไม่ได้ถูกใจทำให้ผมว้าวนะ อ่าผมต้องพูดก่อนว่ามันไม่ได้ถูกใจขนาดขั้นแบบว่าทำให้ผมเฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าก็เล่นง่ายครับ ตะกี้มีขูดไปนิดนึง ช่วงนี้คุณจะเห็นผมเล่นแปลกแปลกแปลกจริงผมยังรู้สึกว่าผมเล่นแปลกเลยช่วงนี้เอาจริง ผมไม่ได้อยากโทษจอยมากนะแต่ว่า เพราะว่าจริงๆมันก็ ใช้มาหลายวันแล้วแหละต่อให้เล่นมันมันไม่เยอะมันก็ควรต้องชินได้แล้วแต่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่จอยผมแปลกหรือว่าเป็นที่รถมันแปลก <laughs> พวกนี้ผมเล่น test ถ้าเป็นรถเก่าๆที่ชินๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหานะแต่พอเป็นรถใหม่ๆปุ๊บนี่คือแบบไม่รู้เป็นไร ปึ๊บ จริงๆคันนี้หักหัวรถได้ดีมากนะครับเพราะว่าแต้มแต้ม handling มันเยอะมาก อุ้ย ชน เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวนี้ผมเป็นอะไรไปวะเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกครับมา test รถครับไม่ได้มาเล่นให้ดูนะ อย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง มา test รถให้ดูเฉยๆนะว่า feel ขับคุณคิดเหมือนผมหรือเปล่า อืมจริงๆมันขับง่ายกว่า Emira ในความรู้สึกผมจริงๆนะ ถ้าถามผมขับง่ายกว่าแต่ว่า อืม มันจุดโดดเด่นมันอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ว่าผมก็ถามว่ามันดีกว่าเดิมไหมมันก็ดีนะในความคิดผมอะมันใกล้ๆกันมันแล้วแต่คนชอบเลยจริงๆมันแล้วแต่คนชอบเลย มันมันด้วยปัจจัยหลายอย่างแต่อันนี้ผมคลิปนี้ผมจะไม่ได้เทียบให้ดูฟังนะผมจะมาพูดในเรื่องของของมันอย่างเดียวแล้วกัน โดยส่วนตัวแล้วถือว่าเป็นรถขับดีกว่าเดิม แล้วผมผมต้องคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า Skyline อาร์ สามสิบสอง เนี่ยมันมีพื้นฐานแฟนคลับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มันปรับได้ดีกว่าเดิม คนน่าจะโอเคสำหรับคนที่ซื้อเคยซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วมีไปก่อนแล้ว น่าจะรู้สึกโอเคขึ้นเพราะว่ามันใช้งานได้จริงมากขึ้นเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับถือว่าโอเค มันอาจจะบางคุณคุณอาจจะอย่าคาดหวังว่ามันจะว้าวว้าวซ่าขนาดมันจะตัวท็อปขนาดนั้นมันมันก็ได้ประมาณนี้แหละมันก็เป็นประมาณนี้ถือว่าวิ่งโอเคแล้วก็เลี้ยวได้ค่อนข้างดี นะครับจริงๆก็เป็นรถที่แบบว่า ผมรู้สึกว่าเป็นรถที่แบบค่อนข้างที่จะอย่างที่เคยอย่างที่พูดไปคือมันเป็นรถที่เล่นง่ายเป็นรถที่เล่นง่ายครับเป็นรถที่เล่นง่ายเลี้ยวง่าย นะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูไวปึ๊ดปราดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นรถที่ถือว่า โอเคคันหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือใครจะเสริมคาร์ล่างหรืออะไรเงี้ยลองดูแล้วกันว่าระหว่างถูกใจคันไหนระหว่าง Emira กับ อาร์ สามสิบสอง นะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยเอาจริงๆคือยัง ยังตัดใจไม่ได้ อย่าง Emira มันก็จะมีข้อดีของมัน อาร์ สามสิบสอง ก็จะมีข้อดีของมันอะไรเงี้ยอืมจริงๆของผมอะถ้าถามว่าสไตล์การเล่นของผมอาจจะเหมาะกับ อาร์ สามสิบสอง มากกว่า เพราะผมชอบเล่นเป็นระยะเวลานานๆเพราะงั้นคือการใช้สมาธิกับรถน้อยๆมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมเออเพราะว่าแบบผมเล่นไปคุยไปนั่งเล่นนู่นนั่งนี่อะไรเงี้ยไม่ค่อยเม้มอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นรถที่ขับง่ายๆอ่ะมันจะถูกใจผมมากกว่า นี่คือสไตล์ผมนะอืมหลักๆคือสไตล์ผมจะเป็นอย่างนี้แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบจริงครับ ก็ จากที่จับดูก็ประมาณเจ็ดกว่าครับเจ็ดกลางๆปลายๆประมาณนะผมให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก ประมาณนะเพราะว่ารถคลาสนี้ก็ประมาณนี้คือจับไปเสร็จปุ๊บเราสัมผัสได้ว่ามันโอเค มันโอเคครับมันโอเคมันเล่นมันเล่นได้เล่นได้แล้วก็ถือว่าเล่นดี นะครับมันไม่ได้แบบถึงพวกคลาสกลางคือความว้าวตอนจับอ่ะคือเรื่องเลี้ยวเนี่ยดีกว่าที่คิด ต้องบอกว่าเรื่องเลี้ยวดีกว่าที่คิดจริงๆไหมให้มา เก้าจุดห้า ถือว่าเลี้ยวดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าดิฟมุมกว้างนี่อาจจะมีปัญหานิดหน่อย นะฮะแต่ที่เหลือก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ว่าความเร็วสูงสุดมันจะต่ำ นิดนึง โดยส่วนตัวถ้าใครอยากจะ จับอย่างที่บอกคืออ่าสนามละสามแล้วกันสนามละสามแมตช์ลองลอง คือจะ test รถสักคันหนึ่งอ่ะมันเหมือนซื้อรถสักคันหนึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกไม่ได้ออกง่ายนะครับ ถามไม่ได้ออกง่ายไหมคือปัญหาคือมันไม่ได้ตรง rate ง่ายๆพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับมันไม่ได้ตรง rate ง่ายๆเพราะฉะนั้นพยายาม test test ให้ถูกดูก่อนว่าถูกใจไหมแล้วค่อยจับเหมือนเวลาคุณซื้อรถจริงๆอะไรเงี้ย จับให้ให้พอใจก่อนว่าถูกใจหรือเปล่านะครับแล้วตอนได้มาจะได้ไม่รู้สึกอะไรถ้าคุณ happy ขับสนุกกับการไต่ rank ชีวิตการเล่น rank มันก็จะสนุกนะครับ เพราะว่าอย่างผมอ่ะมันสนุกแค่คานบนกับคานกลางพอคานล่างปุ๊บนี่คือแบบว่าถ้าช่วงไหนแบบมาเก็บไอ้คันล่างๆเนี่ยบางคันมันคือแบบ ไม่อยากเล่นแล้วอะเออความรู้สึกนั้นจริงแล้วพอเวลาแบบลงมาเสร็จปุ๊บแบบมันได้แบบที่สี่ที่ห้าอะไรเงี้ยอ่ามันไม่ติดหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบบางทีจะ fail fail นิดนึงนะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ อยากให้ลองลอง test กันให้ดีโดยส่วนตัวแล้วทั้งสองคันมันดีทั้งสองคัน นะครับดีทั้งสองคัน อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนดีกว่าเพราะสไตล์มันค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะสองคันค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ